ห้องนี้เก็บกระเป๋าห้องล่าสุดเนี่ยตัวเธอเองไม่ได้โดนแค่ปัญหาเรื่องของการยืมข้าวยืมของนะเพราะว่าชีวิตความร่ำรวยที่เคยเปิดให้ดูว่าห้องนี้ผัวทำไว้ให้เอาไว้ทำสปาค่ะห้องนี้เก็บกระเป๋าห้องนี้เอาไว้นั่งทำเล็บที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ้าของบ้านตัวจริงตอนนี้ฟ้องคุณดิวเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม อ้าว
นี่นะคะก็เป็น อี พี ที่มาตอบกระแสต่าง
แต่ว่าหลายคนจับสัญญาณว่าสิ่งที่เซบาสเตียนโพสต์มายาวๆทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีคุณดิวในสถานะแม่ของลูกเท่านั้นค่ะ
อืม
สนับสนุนโดย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ เจ็บป่วยเล็กน้อย เลือกได้ใกล้บ้าน
เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
เชิญที่หน้าจอทีวียาเสพติดยาบ้าทุกหย่อมย่าพูดไปพูดมาก็เหมือนวนอยู่ในอ่างแต่ต้องพูด
อืม
เหมือนพวกเราเล่าเรื่องเดิมทุกวันเลยอะ
ต่อ ใครจะเบื่อก็เบื่อไปแต่ต้องรายงานเรื่องนี้เพราะว่ายาเสพติดยาบ้าคลั่งหลอนฆ่าเกิดขึ้นได้รอบนี้จังหวัดเลยตูมตามหลอนขนาดไหนขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านตัวเองไปบ้านเพื่อนเป็นเพื่อนรักเพื่อนซีไปถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆเอาเอามีดตัดอ้อย
อืม อืม
ฆ่าแม่เพื่อน
โอ้โฮ
ไม่ถามอะไรสักคำเลยนะเพื่อนก็ตกใจเพื่อนทำไงเพื่อนก็โดนฟันด้วยน้องของเพื่อนอยู่ตรงนั้นปางตายด้วยครับ
เออ
นี่คือผลยาบ้าครับ
โอ้ย
อื้อฮือ
เบอร์ทั้งหมดเลยเหรอใช่
โอ๊ย
เลือดสาดกระจายเต็มบ้านนี่คือศพของป้านัชชาอายุห้าสิบสามปี
ของยาเสพติดนะคะคำถามที่ถามทุกวันเลยก็คือยาบ้าแก้กี่โมง
อืม
แก้กันกี่โมงอะรัฐบาลน่ะประชุมกันใส่กางเกงช้างกางเกงเสืออะไรมีความสุขเห็นของเนี่ยความเดือดร้อนชาวบ้านเนี่ยเห็นบ้าง
อืม
ทุกวันนะฮะมีเรื่องพวกนี้
ไหม ทุกวันจริงๆอย่ามองว่านี่มันไม่ใช่เรื่องครอบครัวคุณไม่ต้องสนใจก็ได้
ทุกวันจริงๆ ไม่ได้ฮะ
ไม่อยากจะเป็นคนใจร้ายภาวนาให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวหรือว่าเกิดขึ้นกับคุณนะคะแต่ว่าอยากให้รู้ว่านี่คือปัญหาที่ชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆดิฉันหวังใจนะหลังจากนี้ไปมันจะมีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมสักทีหนึ่งนะคะอย่ามามีความสุขแต่งตัวสวยไปวันๆช่วยหันมองทุกข์ของชาวบ้านที่เกิดขึ้นด้วยอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เกิดอาการคุ้มคลั่งขึ้นมาเหมือนกันเป็นคุณลุงคนหนึ่งคุ้มคลั่งเสร็จแล้วปั๊บไปทำร้ายคุณยายข้างบ้านโดยอ้างว่าคุณยายทำของใส่เขาค่ะ
เอา
คุณตำรวจจะปล่อยเขากลับบ้านไปนอนรอเจ็ดวันแบบนี้หรือเปล่าอันนี้สมมุติอยากรู้เฉยๆค่ะ
เออ
เอออยากรู้ว่าเราใช้มาตรฐานเดียวกันไหม
โอ้โฮฟังแบบนี้แล้ว
นะพี่นะเป็นคำถาม
เออ ฟังแบบนี้แล้วก็ สบายใจ
ฮะ
เออ สบายใจว่าตำรวจก็ดูแลผู้ก่อเหตุนี่ประดุจญาติมิตรจริงๆ
ไม่แล้วคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนี้เราเอาความประชดมาคุยกันเสร็จแล้วเอาความจริงมาคุยกันหน่อยพี่ๆถ้าคนตีหัวคนแตกแล้วมีหลักฐานขนาดนี้ตำรวจต้องควบคุมตัวเอาไว้ไหมคะ
อืม
ต้องขังก่อนไหมขังในโรงพักอ่ะ
เพราะไม่รู้ว่าเขาจะไปหลอนทำอะไรกับใครอีกหรือเปล่าอ่ะ
เป็นบุคคลอันตรายไปแล้วนะ
เออ
อ๋อ
ฮะ โอ้ดุลพินิจท่านประหลาดประหลาดอยู่นะ
ยายก็อยู่ของยายดีๆอ่ะ
ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
อ่า
เออว่าใช้ดุลยพินิจตรงไหนในการพิจารณาว่า
ตายแล้ว
เออ คนก่อเหตุก็เห็นกันซึ่งๆหน้า แต่ยังปล่อยให้เขากลับไปลอยหน้าลอยตาอยู่ที่บ้านเจ็ดวัน
แล้วอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้ถามว่ามันมาจากอะไรคุณตำรวจจะไม่สืบหาสาเหตุกันหน่อยเหรอคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าแถวบ้านเรามีคนที่มีอาการอย่างนี้ต้องทำยังไงอะใส่หมวกกันน็อกซื้อเสื้อเกราะ เดินออกจากบ้านเหรอคะมันก็ไม่ใช่ไง
อืม ครับ
โอ้ย
เออ เห็นแล้ว
เออ
ความ
ก็เหนื่อย
ได้แต่ถอนหายใจนะ
ปลอดภัย เป็นศูนย์จริงๆ
จริงรู้สึกชีวิตไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่ากฎหมายก็ไม่ทำอะไรกับคนแบบนี้ส่วนเจ้าหน้าที่เขาอธิบายแบบนี้ค่ะพี่ๆว่านี่ต้องปล่อยตัวลุงทรงไปอ่ะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเอกสารหลักฐานจากทางโรงพยาบาลเลยว่ายายบัวเผื่อนอาการเป็นยังไง
ฮะ
โอ้
ไม่แหกตาดู
ไอ้ที่นั่งเลือดท่วมต้องรอคุณตำรวจเขาเอ่อรอโรงพยาบาล
คลิปก็ขนาดนี้ เอ่อรอเอกสาร
ดูไม่ออกเลยว่าเขามีเลือด
ต้องดูเป็นเอกสารมาดูด้วยตามันคงไม่ได้อ่ะ
แค่ทำร้ายร่างกายอ่ะ
เออ
อ๋อ
ก็ก็มีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วไง
เออ โอ้ สงสัยถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์อื่นๆเนี่ยคงต้องส่งใบมรณบัตรแล้วมั้ง
เออ
อ่ะรอคนตายเหรอ
เออ ก็เนี่ยเจ็บขนาดนี้ยังไม่ทำอะไร
ไม่
รอบต่อไปเนี่ยแล้วเขาอยู่ใกล้กันรอบต่อไปปุ๊บเผลอๆอาจจะมีคนตายก่อน
ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งมีคนตายลองไปเกิดเหตุการณ์สมมุติที่พี่กิ้งตั้งคำถามเมื่อกี้ก่อนดีกว่า
อืม ครับ
ว่าถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวพี่ตำรวจอ่ะเป็นคุณแม่พี่เป็นคุณพ่อเป็นน้องสาวหรือเป็นใครก็ได้ในครอบครัวพี่อ่ะ
อืม
มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะกับการดำเนินคดี
ครับ อ่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมก็ยังคงต่อเนื่องกันเรื่องของยาเสพติดนี่แหละนะฮะ ให้ดูเลยว่าเวลาตำรวจเนี่ยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเขาไม่ได้จริงจังกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยหน่วยเล็กที่สุดของสังคมที่คุณบอกว่าเป็นอนาคตเป็นรากฐานความแข็งแรงของประเทศชาติอย่างครอบครัวได้รับผลกระทบหนักกันขนาดไหนครั้งนี้ผัวเก่าครับผัวเก่าเนี่ยชอบโทรศัพท์มาไถเงินอดีตเมียปรากฏว่าถ้าเกิดรอบไหนอดีตเมียไม่ให้ปฏิเสธไปมันก็ขู่จะฆ่ายกครัวแล้วรอบนี้มันทำจริงฮะมันบุกมาถึงบ้านบีบคอกะจะเอาให้ตายอดีตแม่ยายเห็นทนไม่ได้ลูกสาวถูกทำร้ายก็เลยเอาสากกระเบือแพ่นกระบาลอดีตลูกเขยคนนี้ไปหลายทีจนเลือดไหลอาบเลยครับ
แต่ละวันนะคะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วทำเอาหลายคนตกใจนะคะแม่สีดาที่เพิ่งจะขึ้นไปรับรางวัลน่ะ
เออ
คุณแม่ที่เพิ่งรับบทเป็นแม่แสงนี่ไงหมอ หมอกูยอมมึงแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคุณแม่เสียชีวิตอย่างกระทันหันค่ะ
แม่จะตายตาหลับแล้วถ้วยรางวัลนั้นแม่จะใส่โลงไปด้วย ถือ
แค่เธอก็พอ ฉันจะมีของ
ขอแค่กาแฟดีๆ ที่คั่วอย่างเชี่ยวชาญ อย่างเนสกาแฟเรดครับก็พอ เรดครับกับคุณเพื่อทุกวันที่ดี
Summer Save ยาง Bridgestone save สูงสุด สี่พัน บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เรามีศูนย์บริการคอยดูแลคุณทั่วประเทศ ด้วยทีมงานที่เชี่ยวชาญ
คุ้มครบไวอุ่นใจที่คอกพิท
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ โฟร์โมส โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส ดี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง ซี และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ โฟร์โมส โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่น
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนาน ต้านกลิ่นอับสีเทาดาวนี่หอมนานเกินคาด
ต้องซักซ้ำกล้วยค่ะ
ใครอดใจไม่ไหว แอบกินโอริโอไปเนี่ย ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บิดชิมครีม จุ่มนม
เอส ซี Johnson
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่สิบบาท
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
เขาหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอ่ะแอร์เอเชีย
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่สิบบาท
เตรียมตัวให้พร้อม สามสิบสี่ เอช ดี App จับมือรายการ คิว คิว Family Club ชวนทุกคนมาร่วมสนุกและลุ้นของรางวัลไปกับแคมเปญ คิว คิว โหวตแจกใหญ่จัดหนัก น่ารักจัดเต็ม เพียงร่วมโหวตภารกิจ คิว คิว ประจำวัน จากน้องๆทั้ง เก้า คนที่ tag team ความสดใสกับพี่ๆผู้ประกาศข่าวและพิธีกรอมรินทร์ทีวีแจกรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ดาวน์โหลด สามสิบสี่ เอช ดี App แล้วมาร่วมสนุกกัน ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ โหลดฟรี โหวตฟรี มีรางวัล
โรออนเต่าเหยียบโลก Extra Whitening ช่วยดูแลด้วย All White เซเว่น ให้จักดูเนียนใส โรออนเต่าเหยียบโลก
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
เต่าเหยียบโลก สูตรโปรเทค สูตรเพื่อผู้ชาย มีทั้งแบบโรลออนและแป้ง ใครๆก็ใช้ เต่าเหยียบโลก
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบเทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
ชอบกินแม็กกี้กับอะไรครับ
ชอบกินแม็กกี้กับไก่ย่าง
หยอกแม็กกี้กับไก่ย่างร้อน
ๆแม่แม็กกี้ หอมหอม
แม็กกี้กับไก่ย่างเข้ากันสุดๆ
แม็กกี้กินกับอะไรก็อร่อย
หอม อร่อยต้องแม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้
สนับสนุนโดย ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น limited ฝาเหลือง รสชาติดั้งเดิม รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache
เจ็ดโมงหกนาทีค่ะคุณผู้ชมนับว่าเป็นเรื่องที่หลายคนถ้าติดตามคนในแวดวงบันเทิงอย่างแม่สีดา
อืม
นี่ถือว่าเป็นนักแสดงอาวุโสท่านหนึ่งที่ในอดีตนี่ระดับนางเอกใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ครับ
ใช่
น้องอ่ะไม่ทันยุคนั้น
ไม่ทันแม่เป็นนางเอก
ผมก็ไปปลายแล้วเหมือนกัน
เออแต่ว่าเรา
เออ
ใครดูละครรู้จักหมด
ได้ยินใช่ไหม สวย
ใช่
สวยมากจริงๆแล้วก็มีลูกชายเป็นระดับพระเอกด้วยนะคะแต่ว่าลูกชายคุณแม่ก็เสียชีวิตไปแล้วเป็นข่าวใหญ่โตจนกระทั่งคุณแม่เนี่ยเพิ่งจะมาได้รับบทนักแสดงสมทบที่บทบาทค่อนข้างจะเชือดเฉือนเลยกับอิงฟ้าวราหะ
อืม
วิมานหนามค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ยังลงใน Netflix อยู่ด้วยนะคะแล้วคุณแม่ก็ได้รับรางวัลนี่เป็นรางวัลแรกในชีวิตของแม่เลยแต่ว่าเรื่องมันเกิดอะไรกันขึ้นเพราะว่าภาพที่เราเห็นน่ะคุณแม่ขึ้นเวทีรับรางวัลแข็งแรง
โอ้แจ่มใสมาก
ครับ
ใช่คือดูมีความสุขมากๆแต่งตัวสวยดูมีความสุขกับชีวิตสุขภาพก็ดูแข็งแรงไม่ได้ดูจะเจ็บป่วยเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณแม่สีดาเสียชีวิตอยู่คนเดียวภายในห้องพักค่ะ
อืม ในช่วงระยะเวลาก่อนที่จะเห็นภาพสุดท้ายที่แม่แสงเนี่ยเข้าไปในห้องตัวเองก่อนแล้วเอ่ออาจจะต้องรอผู้เชี่ยวชาญมาดูแล้วก็ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพิ่มเติมด้วยว่า
อืม ฮะ
ไอ้กุญแจที่มันครอบจากด้านนอกแบบนี้เออมันเป็นระบบกุญแจแบบไหนกันแน่เพราะว่าตอนนี้ก็คือฝั่งของผู้จัดการกับคนใกล้ชิดเนี่ยยังคงติดใจโดยเฉพาะเรื่องของกุญแจที่มันล็อกจากด้านนอกนี่แหละฮะ
เราดูเรายังติดใจเลย
เออ
คือถ้ามันใช่ในในระบบนิรภัยสำหรับคนภายนอกเข้าไปข้างในไม่ได้อันนี้จบ
อืม
อาจจะเข้าใจนะ
ได้ครับแต่ถ้ามันไม่ใช่มันไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้คือล็อกจากข้างนอกเท่านั้นพอล็อกจากข้างนอกคนข้างในออกไม่ได้
ครับ เออ ใช่ เออ
เรื่องใหญ่
ก็เนี่ยมันเห็นในตัวแม่กุญแจคล้องอยู่เนี่ย
ใช่ฮะ
ก็เลยงงว่าอ้าวแล้วคนข้างในจะเปิดออกได้ยังไงถ้าล็อกแบบนี้
อืม
อืม
ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าคือผมไม่ใช่คนดูละครดูภาพยนตร์
ค่ะ
ครับ
แต่รู้จักเรื่องนี้แล้วรู้จักแม่สีดา
เรื่องนี้ ดีมาก
ดัง
แล้วรู้จักแม่สีดามา
พี่ต้น
อุ้ยถ้าพี่ต้นดูนะแบบจะรู้สึกว่าโอ้โหแม่เล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นานนานมากแล้ว
อันนี้คือฝีมือชั้นครู
มันลึกลับซับซ้อนมากเลยอ่ะ
แต่เชื่อฝีมือท่านอยู่แล้ว
เออฝีมือชั้นครูพี่บอลดูสองรอบอ่ะ
อืม
วิมานหนามใช่ไหมฮะชื่อวิมานหนาม
เออ ครับ
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับการจากโดยไม่มีการล่ำลามันเจ็บปวดหัวใจจริงเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันไปพระนครศรีอยุธยาเมืองกรุงเก่าเมืองกรุงเก่าวัดก็ดังพระก็ดังของขลังก็มากมายแต่เกิดเหตุการณ์ร้ายๆรู้จักนักปั้นพระไหมนักปั๊มพระเวลาพระออกมาเป็นองค์องค์เวลาเลดออกมาเนี่ยเขาจะมีคนออกแบบนักดีไซน์พระ
อืม
อารมณ์แบบนี้ดีกว่าปรากฏว่าเป็นคนดังในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาชื่อว่าช่างน้อยอยู่วัดตะโกหลวงพ่อรวยอยู่ดีๆไม่รู้วิท่าไหนตกน้ำตายญาติรับไม่ได้ทำใจไม่ทันฮะ
ใจเย็นใจเย็น